คนสวัสดีวันจันทร์ค่ะมื้อนี้คุณสมบัติเขาพาเก็บเห็ดพี่น้องเห็ดวันจันทร์วันที่สิบเก้าเบิ่งความสมบูรณ์ของดินบ้านสวนจำปาสารพี่น้องอ่าคอนโดของไส้เดือนนะพี่น้องเนาะคุณสมบัติสิพาเขาย่างเก็บเห็ดเสาร์อาทิตย์เมื่อกี้นี่คุณสมบัติกับปล่อยเพราะว่าได้ทุกมื้อเห็ดได้มื้อละ สามสี่ ดอกนะคะมื้อนี้วันจันทร์ค่ะทุกคนวันจันทร์นะคะคุณสมบัติสิพาเขามาเบิ่งอีกว่าบ้านสวนจำปาสารเฮาเห็ดยังพอได้เก็บบ่นะคะแต่อยากให้เบิ่งความสมบูรณ์ก่อนว่าเบิ่งโลดนะพี่น้องไส้เดือนเฮาเฮ็ดคอนโดอยู่หลายทางนะคะตอนนี้ผลไม้เฮาฝั่งนี้คือ อ่าฝรั่งกิมจูเริ่มห่อแล้วพี่น้องแต่ละต้นดกค่ะทุกคนและก็ต้นมะม่วงสังเกตเบิ่งต้นมะม่วงกำลังออกใบเนาะพี่น้องเนาะใบสวยงามนะคะทุเรียนก็สวยงามแต่มื้อนี้มาโฟกัสเรื่องเห็ดค่ะพี่น้องมาเก็บเห็ดนะคะต้นจิกพี่น้องต้นจิกต้นดูต้นกุง ไม้ธรรมชาติป่าไม้ธรรมชาติของบ้านสวนจำปาสารเห็ดอ่าอันนี้คือ กระเจียวกระเจียวป่าเขียวสีอีอ่าเขียวกระจีเลยพี่น้องเพราะว่าเพิ่นได้ฝนเนาะช่วงนี้อากาศแบบนี้เห็ดเฮาช่วงเดือนเห็ดเฮาเริ่มออกสองมิถุนาสองมิถุนาหกเจ็ดมื้อนี้วันที่สิบเก้าสิงหาพี่น้องว่าออกโดนไปออกค่ะออกทุกมื้อได้ทุกมื้อแต่ว่าสิได้มันได้หลายอยู่ประมาณสองกิโลขึ้นนี่ประมาณวันที่สอง สองกรกฎาคมเห็ดเริ่มออกหลายเดือนกรกฎาคมเห็ดได้ประต่ำกว่ามื้อละสองกิโลขึ้นหมดสูงสุดห้ากิโลพี่น้องสูงสุดเฮาได้ห้ากิโลเลยนะคะได้ห้ากิโลแต่ว่าระยะหลังมานี่เริ่มออกหน่อยเพราะว่าเห็ดโคนออกพี่น้องเห็ดโคนออกมื้อนี้คุณสมบัติเอามาให้เบิ่งอีกว่ามื้อนี้วันที่สิบเก้าสิงหาเห็ดเฮายังออกบ่ยังออกพี่น้องมาเบิ่งนี่ยังออกทางเด้พี่น้องทางเด้มื้อนี้คุณสมบัติมีภารกิจหลายอย่างแล้วล่ะเก็บมามาเบิ่งพี่น้องพาเก็บเห็ดเลยนะคะอ่าอันนี้เห็ดบ้านสวนจำปาสารขึ้นชื่อคือเห็ดไข่พี่น้องเพิ่นสิออกไปเรื่อยๆนี่ล่ะคันว่าเห็ดไข่นี่ไปเอาไสคือไปเอาบ้านสวนจำปาสารเลยเฮาเก็บมาแล้วพี่น้องได้หลายเติบมื้อนี้บ่แม่นแต่เห็ดไข่เด้พี่น้องเห็ดเห็ดหูหนูก็มี เห็ดเพกก็มี เห็ดดินก็มีเด้พี่น้องใส่นะเห็ดดินเนาะพี่น้องอ่าคุณสมบัติเก็บเบิดมื้อนี้เฮ็ดหยังก็สร้างแต่ว่าเห็ดไข่นี่หลายดอกมื้อนี้มาเก็บโซนนี้โซนทางมื้อกี้นี่คุณสมบัติเฮ็ดคลิปยาวไปอยู่แต่เผอิญว่าแบตคุณสมบัติเบิดคุณสมบัติก็เลยไปเสียบแบตพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะดอกใหญ่บ่เห็นบ่คะเห็ดดอกใหญ่ค่ะอันนี้คือบ้านสวนจำปาสารเห็ดเฮาสิดอกใหญ่ๆนะพี่น้องเนาะอ่ามาเก็บเห็ดเลยค่ะนี่ดอกใหญ่นะเดี๋ยวเดี๋ยว อืม เบิ่งแต่ละดอกพี่น้องสามดอกสี่ดอกอันนี้ก็ใหญ่คือกันเบิ่งพี่น้อง นะนะคะ เก็บค่ะพี่น้องเก็บเห็ดเฮา มื้อนี้อุ้ยได้หลายพี่น้องมื้อนี้ได้หลายดอกเป็นสิบเลยค่ะแปลว่าเห็ดเฮาเริ่มออกบ่กับบ่เข้าใจ แต่ว่าป่านี่ได้สี่ดอกห้าดอกนี่แปลว่าเริ่มจะออก จริงๆนะเห็ดบ้านสวนเฮานะคะ พี่น้องมาเบิ่งเลยนี่เห็นบ่มื้อนี้ได้หลายพี่น้องได้เป็นสิบดอกเลย จริงๆเห็ดบ้านสวนเฮานี่เพิ่นสิออกไปตลอดนะคะ ออกไปทั้งสองขอบทางเลย ออกหลายเริ่มออกตั้งแต่วันที่สองอย่างที่สมบัติบอกไล่ทางนี่ออกตลอดค่ะทุกคนนะคะเห็ดธรรมชาติเฮาบ่ได้เอาจากหม่องใดมาปลูกเห็ดอยู่กับพื้นที่ตะกอนนะคะอ่าตอนนี้ก็ถือว่าความสมบูรณ์ของป่าธรรมชาติของบ้านสวนจำปาสานนี่เฮ็ดให้เห็ดเฮาออกออกทุกมื้อพี่น้องออกทุกมื้อนะคะมื้อนี้ได้หลายบ่มื้อนี้ก็ถือว่าหลายเติบเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งดอกใหญ่เฮาได้เป็นสิบดอกอยู่ค่ะมื้อนี้ได้เป็นสิบดอกอยู่เนาะมื้อนี้เนาะได้หลายค่ะได้เฮ็ดหลายอย่างมื้อนี้ได้หลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่น้องเบิ่งอ่าเลยว่าเห็ดบ้านเฮานี่ออกทุกมื้อได้ทุกมื้อขึ้นอยู่กับว่าเฮาสิเก็บบ่เก็บแต่ละมื้อคันเฮาบ่เก็บเห็ดไปไสพี่น้องคันเฮาบ่เก็บนี่จังมื้อนี้เฮาย่างเบิ่งเฮาก็มีดอกอ่าเฒ่าอยู่พี่น้องเฮาก็ปลูกการปลูกของเห็ดบ้านสวนคือขยำลงกับหม่องอ่าแล้วก็เอาดินเคี่ยๆไว้นั่นเป็นการปลูกเห็ดบ้านสวนเด้พี่น้องเพราะว่าเฮามีเชื้ออยู่แล้วเฮาปล่อยไปสั่นเชื้อมันปีหน้าออกหลายคือกันกับซุมื้อนี้เฮ็ดแต่ปีนี้บอกตรงๆเลยนะหลายคนว่าเห็นคุณสมบัติออกคลิปหลายคนคิดว่าอู้เห็ดบ้านสวนออกหลายแม่นบ่จริงๆแล้วเห็ดบ้านสวนปีนี้พี่น้องออกบ่หลายคือทุกปี อากาศแห้งแล้งเฮ็ดให้เห็ดเฮาออกบ่ดีแต่ว่าหลายคนมันเห็นอ่าปีนี้คุณสมบัติออกโซเชียลคนก็เลยคิดว่าเห็ดคุณสมบัติออกหลายจริงๆนะปีนี้เห็ดคุณสมบัติออกบ่หลายนะพี่น้องออกบ่หลายถือว่าออกหน่อยทุกปีนี่หลายกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ฝากพี่น้องนะคะว่าเห็ดบ้านสวนจำปาสานยังได้อยู่ทุกมื้อยังเก็บทุกมื้อมื้อนี้ได้เป็นสิบดอกขึ้นนะคะพี่น้องเนาะอ่าประมาณนี้ค่ะทุกคนนะคะขอบคุณนะที่ดูคลิปให้คุณสมบัติเก็บเห็ดบ้านสวนเก็บป่าธรรมชาติจ้า